เยสไม่ตายว่ะไอ้เหี้ยผู้ปล่อยแล้วน่ะ เท่าไหร่วะ
คือสิ้นเดือนนี้ได้ไปเอาอ่ะ
โอ้ยสี่สองเลยเหรอ
เยอะสิ้นเดือนสิ้นเดือนนี้น่าจะได้ไปเอา ยูเทส
สาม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 
แต่ต้องดูก่อนมันเขาเขาต้องดูกันอันนี้ก่อน ดาว น่าจะฟรีดาวแหละแต่ต้องมีเสียค่านี่ไงพวกประกันรถหายเนี่ย
แต่บแต่ แต่บอยขี้ห้องยังเนี่ย
ยัง
หนึ่งหนึ่งอยู่เหรอ
ยูมันเข้ารหัสอยู่ มันมันต้องถ้าฟรีดาวมันต้องเสียค่าเนี่ยยศ
เซตาเอ็กกระถึกไอเนี่ยเซตเสือไอเซตมังกรเนี่ยถึกกว่าเยอะเลย
เออ
เมื่อก่อนแพงมากเลยเว้ยไอเอ็มสี่แบ็กเนี่ย แบ็กดากอนเนี่ยโคตรแพงเฮียเมื่อก่อนไอดีละพันเอ้ยไอดีละสองพันอะใครเนี่ย
อืม
เกมอาร์อาโอเคโอเคนะ
อีกเกมเหรอ ไม่พออีกเหรอแต่
โอ <laughs>